สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือน ธันวาคม สองพันสิบห้า นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้เป็นไพ่ Strength ไพ่ที่สองนะครับเป็นไพ่สามดาบแล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบ สี่เหรียญ ไพ่ The Tower นะครับ ห้าถ้วย ไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้นหนึ่งดาบ ไพ่ราชินีถือไม้ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ The Moon อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Empress นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ค่อนข้างเนกาทีฟนิดนึงเนาะกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะไพ่เนกาทีฟแปลว่าไพ่แนะนำเนาะ ที่เรามาดูกันไพ่ตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามดาบสามดาบเนี่ยแปลว่าใครที่กำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใครที่กำลังมีความผิดหวังความรู้สึกเดียวดายความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมีความรู้สึกที่แบบเหมือนกับสูญเสียนะครับแล้วก็มีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ลงตัวกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าชาวราศีมังกรนะครับอาจจะต้องเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเพราะอิทธิพลใต้สำรับบอกว่า The Empress แปลว่าคุณยังสามารถเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาได้ถ้าเรานะครับยังรู้จักที่จะยังปล่อยวางแล้วพยายามประคองความรู้สึกกับตัวเราแล้วก็ตัวเขาให้มากขึ้นอิทธิพลของไพ่ The Empress เนี่ยแปลว่าไพ่ของการที่ตัวเรายังสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังได้โดยการที่เราอาจจะต้องเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างไพ่บอกว่าถึงแม้จะมีไพ่หลายมากๆเลยเนี่ยแต่มันยังมีไพ่ The Empress มาแปลว่าเรายังสามารถเป็นตัวจริงของเขาได้ถ้าเรารู้จักที่จะปรับนะครับปรับแล้วก็จูนกับในเรื่องของความสัมพันธ์ วงเล็บนะครับ ถ้าเขากับคุณยังเป็นคู่กัน แปลว่าเรายังสามารถที่จะกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้ แต่มันอาจจะยากหน่อยในช่วงของช่วงต้นเดือนนะครับ มกราคมนี้เราอาจจะต้องประคองความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไป เพราะว่า The Empress เนี่ยแปลว่าคนที่สามารถเอาชนะใจนะครับ กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเอง และสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าเราต้องรู้จักที่จะต้องเข้มแข็งกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มากกับตัวตนให้มากไพ่ Strength ไพ่ Strength เนี่ยแปลว่าไพ่ของเอ่อเขาเรียกว่า ความเข้มแข็งนะครับ Strength แปลว่าความเข้มแข็ง มันแปลว่าต่อให้คุณเป็นนารี ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงอะนะครับ คุณก็สามารถสะกดข่มปัญหาและอุปสรรคได้นะ เหมือนนารีคนนี้กำลังคอเคลียร์สิงโต และสามารถที่จะควบคุมพายุตรงนี้ได้ด้วย มันแปลว่าเราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยสติปัญญาความรู้นะครับ แล้วก็การดูแลการเอาใจใส่กับในเรื่องของคู่ครองคนรัก The Empress เนี่ยเป็นผู้ที่ตอบโจทย์ที่ดีมากๆเลยนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเราทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูก สิ่งที่ควร ยังไงซะ วันหนึ่งเขาก็ต้องมองเห็นเรานะครับ อยู่ในความสัมพันธ์ เพียงแต่ตอนนี้คุณต้องรู้จักที่จะต้องเข้มแข็งก่อนนะครับ ต้องการที่จะต้องเหมือนกับมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้องบางทีแล้วเราอาจจะหลงทาง บางทีแล้วเราอาจจะคิดผิด บางทีแล้วเราอาจจะอยากเอาชนะจนเกินไป เราจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่ารีบ อย่าเร่งจนเกินไป การที่เราเป็นผู้ที่เข้มแข็งเนี่ย มันแปลว่าเราต้องใช้สติปัญญา ใช้ความหยุดนิ่ง ใช้ความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว เคยได้ยินไหมคำนี้ไหมครับ นิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ถ้าเรา action กับเขามากนะครับ แบบไพ่ The Tower เนี่ยนะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายไปด้วยน้ำมือของเราเอง สังเกตดูว่าแม่มดคนนี้เป็นคนพังทลายตึกนี้ด้วยตัวของแม่มดคนนี้เอง เห็นไหมครับ มันแปลว่าเราเนี่ยเป็นคนที่พังทลายมันไปเอง วงวงเล็บว่าใครที่อยาก move on อันเนี้ยคุณก็จบไปเลย มันก็โอเค มันก็ไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาอะไร ถ้าเราอยากจะ move on แต่ถ้าเราไม่อยาก move on เรายังยังรักเขาอยู่ เรายังไม่สามารถที่จะยังหลุดพ้นจากพันธนาการได้จากไพ่ Five of Cup เกิดขึ้น เรากำลังวิตก เรากำลังกังวล เรากำลังอยากให้เขากลับมา เรากำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคุณกำลังหาทางอะที่จะดึงเขากลับมาทุกวิธีทาง แต่จริงๆแล้วอะการที่คุณดึงเขาทุกวิถีทาง มันคือทางที่ผิด มันมีทางเลือกในการที่เราดึงมาโดยที่เราจะต้องไม่เสียเขาไปนะครับ แต่คุณเลือกที่จะดึงโดยที่การ just นะครับ การทะเลาะ ไพ่ The Tower คือไพ่ของการทะเลาะ แล้วมันก็จะพังในเนื้อมือของเราเอง แต่ถ้าเรารู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองได้จากไพ่ใบไหน Strength นะครับ Strength เนี่ย แปลว่าคุณสามารถที่จะควบคุมนะครับกับเขาได้อะเพราะว่าโดยเฉพาะผู้หญิงจะสามารถควบคุมได้ ถ้าคุณเป็นนารีคนนี้คุณจะสามารถควบคุมผู้ชายได้ เพราะผู้ชายคือสิงโต การควบคุมของ Strength เนี่ยมีอยู่สอง มีอยู่สองแบบ แบบแรกคือแบบที่ควรทำ แบบที่สองคือแบบที่ไม่ควรทำ เอาแบบที่ควรทำก่อน สิ่งที่คุณควรทำ Strength คือความแข็งแข็ง ความแข็งแกร่ง แต่การแข็งแกร่งในที่นี้แปลว่า คืออยากเปรียบเทียบหยินหยางของคนจีนนะครับ ในหยินมีหยางในหยางมีหยิน แปลว่าในอ่อนมีแข็งในแข็งมีอ่อน มันแปลว่าถ้าเขาแข็งมาเราต้องรู้จักต้านรับด้วยวิธีอ่อน แต่ถ้าเกิดเขาอ่อนมาเราต้องต้านรับด้วยวิธีแข็งนะครับ มันแปลว่าเราต้องสมดุล balance นั่นเองนะครับ เราจะสามารถควบคุม ใจเขาได้ สามารถที่จะเหมือนกับทำให้เขาเน่ะศิโนราบต่อเราด้วยด้วยดีนะครับ ด้วยการเป็น The Empress เห็นไหม ด้วยการเป็น The Empress The Empress คืออะไร สังเกตดูผู้หญิงคนนี้คือความอุดมสมบูรณ์ จับไม้คทาคือชาวปัญญาสติปัญญานะครับ ความรู้ความสามารถ แพะเนี่ยหมายถึงกับน้องแมวเนี่ยหมายถึงบริวาร แล้วเธอก็อุ้มครรภ์ด้วย และหมายถึงมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ย The Empress เนี่ยเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาได้ดีที่สุดเลย ถ้า The Empress ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณมีความหวังแล้วแหละนะครับ ต่อให้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณหมดความหวัง ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังไม่มีค่า ต่อให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรานะครับ แต่ถ้า The Empress มา มันมีโอกาส ที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่คุณต้องใช้ความอดทนอย่างมาก และคุณคงต้องใช้เวลาด้วย และอย่าใช้อารมณ์ นะ ถ้าเกิดคุณจะใช้อารมณ์เนี่ย strength ในทางที่ในทางที่ไม่ดีเนี่ย คือการสะกดข่มการเรียกร้องนะครับ คิดว่าเราอยู่เหนือต่อเขา และเราก็สะกดข่มเขาแบบนั้นน่ะ เหมือนอ่าผู้ที่เชี่ยวชาญสิงโตใช่ไหมครับ ฝึกสิงโตเนี่ย ก็มักจะใช้ไม้อะสะกดข่มสิงโต นั่นหมายสิงโตหมายถึงผู้ชายนะก็นาลีที่สามารถเอามือไปเกาคางสิงโตเนี่ย แปลว่าคุณสามารถทำให้เขาเนี่ยยอมคุณได้นะครับ โดยการที่เราต้องเป็น The Empress เนาะ เออ อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องพยายามเป็นให้ได้คือ The Empress ถามว่าเป็นยังไง The Empress เนี่ย มันหมายถึงยังไง The Empress หมายถึงผู้ที่มีความสุข ความสมหวังก่อน ทำยังไงเราถึงจะมีความสุขได้ หนึ่ง ถ้าเราเติมเต็มความสุขจากเขาไม่ได้ เราก็ต้องเติมเต็มความสุขจากตัวเราเองก่อน โดยการที่เราต้องไม่ไปยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่นะครับ การที่เรากำลังยึดติดกับสามถ้วยที่มันพังทลายไปเนี่ย มันแปลว่าเรากำลังมีประเด็นมีปัญหากับเขา มีการทะเลาะกับเขาอยู่ นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังนอย คนกำลังรู้สึกแบบไม่โอเคนะครับ แล้วเรารู้สึกผิดหวังกับสามดาบอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องกู้สถานการณ์ด้วยตัวเราเองก่อน เบอร์แรกเลย ทำยังไง รักตัวเองซะ ตั้งแต่แรกเลย มีคุณค่าในตัวเองนะครับ เป็น The Empress คือการมีคุณค่าในตัวเอง เราควรจะต้องอยู่ในท่ามกลางความ สุขความสมหวัง เอาพูดง่ายๆคือพยายามทำความสุขให้มากที่สุดให้เขาเห็น แล้วให้เขารู้สึกว่าอิจฉาเราเลยนะกับความสุขที่เรามี ไม่ใช่ว่าเราไปแบบด้อยค่าตัวเองโดยการที่ไปทะเลาะไปจัดกับเขาไปแบบก้มหน้าก้มตาร้องไห้แบบเนี้ย มันไม่ดีนะครับ คือการที่คุณร้องไห้ได้แต่คุณต้องรู้จักเข้มแข็ง ไม่ใช่ว่าร้องไห้อยู่ทั้งวันทั้งคืน ก้มหน้าก้มตาอยู่รับเวรรับกรรม มันไม่ใช่เนาะ เราควรจะต้องพยายามที่จะต้องแบบเหมือนคุณร้องไห้ได้นะ แต่คุณต้องร้องไห้ในลักษณะที่ว่าร้องไห้เสร็จแล้วคุณต้องเข้มแข็ง แล้วคุณอย่าจมอยู่ในอดีต อย่าจมอยู่ในความรู้สึกที่มันแบบ ไม่โอเคอะนะ เออ คุณต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา ความหวังมันยังมี ถ้าเรายังรู้จักที่จะต้องแบบมองไปใน ในระยะยาวอะไม่ใช่ว่าจะให้เขาคืนดีกับเราภายในวันสองวัน หรือพรุ่งนี้แบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ การที่เรากับเขามีการทะเลาะกันเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยเป็นเดือน บางคนใช้เวลาโกรธกันเป็นปี ดังนั้นคุณจะมาเอาวันสองวันแล้วให้เขาหายโกรธเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ การที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ย มันคือการที่เราแหวกแผล แผลสดๆเนี่ยให้มัน มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็รู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวด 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 จนอยากจะจบ จนอยากจะ ไปอ่ะ อืม อย่างนั้นแหละนะครับ แล้วเราก็รู้สึกซึมเศร้า แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเราเอง ดังนั้นเนี่ยเราต้องฟื้นฟูตัวเองก่อนนะครับ เราต้องรู้จักรักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็มีความสุขความสมหวังอย่างที่ผมบอก พยายามเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยว หรือพยายามลืมเขาไปชั่วคราวก็ได้ ไม่ต้องตัดเขาออกจากชีวิต แต่แค่ลืมเขาชั่วคราวให้ได้ก่อน แล้วเราก็ไปทำในสิ่งที่มันมีความสุขซะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ มีคุณค่ามากกว่านี้ การที่เราด้อยค่าตัวเองโดยการที่เรายังจมอยู่ในความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ แล้วพารานอยว่าเขาไม่รัก เขาไม่เลือกนะครับ คุณทำแบบนี้เขาไม่เลือกคุณหรอก เพราะอะไร เพราะว่าเขากลับมาคุณก็เรียกร้องแต่แต่ความรักอยู่แบบนั้นน่ะ แล้วคุณก็เหมือนกับยังต้องสะกดข่มเขาอยู่แบบนั้นน่ะนะครับ เขาก็รู้สึกอึดอัด เขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณมันน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อหน่ายด้วย ไม่มีใครอยากอยู่นะ เออ กับคนแบบนี้ แล้วก็ทะเลาะ ชวนทะเลาะ ชวนทะเลาะอยู่อย่างนั้นแหละ คือไม่จบไม่สิ้น แบบเนี้ย มันคือสิ่งที่เราอะด้อยค่าตัวเองมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยฟื้นฟูตัวเองไปก่อนนะครับ ฟื้นฟูตัวเองให้ได้ก่อน อยู่กับตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้ได้ มีคุณค่าตัวเองให้ได้ แล้วตัวคุณจะสามารถมีโอกาสดีๆ ที่เขาอาจจะเหมือนเห็นคุณค่าของตัวคุณน่ะนะครับ ในวันที่คุณอ่อนแอ นะครับ คุณเข้มแข็งขึ้นมาได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์กว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ ถ้าคุณทำได้ เขาจะเห็นคุณในสายตาที่ดีขึ้นนะครับ แบบนั้นเป็นต้นนะ และพยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดี มีไพ่ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้หมายถึงตัวคุณเองต้องรู้จักแต่งตัว ต้องรู้จักที่จะต้องทำตัวเองให้ดูดีนะครับ มีเหมือนพยายามแบบมีภาพลักษณ์ให้ดูดีบ้าง ให้มันมีแรงจูงใจบ้าง ไม่ใช่วันๆนั่งแต่เศร้าร้องไห้ ปาดน้ำตาอยู่แบบเนี้ย แล้วเขาจะรักเราไหม เขาจะชอบเราไหม เขาก็ไม่ชอบเราอ่ะ อืม แบบนั้น เพราะเรากำลังอ่อนแอนะครับ เรากำลังรู้สึกว่าเหมือนเราไม่มีคุณค่า ใครก็ไม่เห็นค่าเรา เพราะเรากำลังทำตัวเองให้มีไม่มีคุณค่า ดังนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ เข้มแข็ง เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งให้ได้ ราชินีถือไม้ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากเลย ถ้าตัวคุณเองอ่ะพยายามฟื้นฟูตัวเองให้เป็นอะไรที่มันเป็นความสุขความสมหวังที่ดีได้ แล้วคุณจะมีชัยชนะ กับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ บางทีแล้วการที่คุณเข้มแข็งนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยัง คุณอาจจะอยู่ด้วยตัวเองได้โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องมีเขาก็ได้ในวันนั้นนะครับ ถ้าคุณเข้มแข็งมากพอนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ใช่คนที่อ่อนแอคนนั้นอีกแล้ว คุณจะสามารถฟื้นฟูทุกอย่างได้กลับมามีความสุขความสมหวังให้ได้ การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วคนอื่นเขาจะรู้สึกเดือดดาลเอง แล้วเราก็อยู่เฉยๆ เราก็แค่มีความสุข คนอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ อืม คือคุณดูดีมีเสน่ห์ เขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณ ในวันนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ รู้สึกพราวจนรู้สึกว่าแบบรักตัวเองมากพอจนรู้สึกว่าทำใจได้แล้วว่า คือเราไม่เห็นเขาในสายตาแล้วอะ เอาง่ายๆ จากที่เขาไม่เห็นเราในสายตาเปลี่ยนกลับเป็นเราไม่เห็นเขาในสายตาเรากลับมีเป็นต่อเขาได้แล้วอะทีเนี้ย เออ เป็นอะไรที่แบบเราอาจจะไม่ต้องการเขาอีกแล้วก็ได้นะ ทำให้เราสามารถ move on ได้ด้วยซ้ำ หรือทำให้เขากลับมา แต่ถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่ คุณก็กลับไป คุณก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ลงตัวได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณอาจจะได้รับการถูกเลือกอย่างที่ไพ่ The Empress บอก ถ้าเราทำเป็นราชินีถือไม้แล้วก็ The Empress มันจะทำให้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์ แล้วทำให้คุณมีออร่า มีพลังงานกับการดึงดูดที่ทำให้เขากลับมา แล้วก็อยากจะรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ พยายามนิ่งๆเงียบๆไปสักพักหนึ่งนะครับ พยายามเยียวยาตัวเอง แต่อย่ากักขังตัวเองอยู่ในความมืด ควรจะต้องพยายามเยียวยาตัวเอง แล้วอย่าเซนซิทีฟนะครับ กับอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเองมากจนเกินไป ไพ่ The Moon The Moon เนี่ยจริงๆแล้วอะเรายิ่งจิตตก เรายิ่งเครียดยิ่งกังวลไปใหญ่เลยนะ ถ้าเราพยายามแบบเหมือน พยายามอยู่กับตัวเองแต่ว่าต้องรักตัวเองไม่ใช่อยู่กับตัวเองและการด้อยค่าแต่เป็นการอยู่กับตัวเองด้วยการฟื้นฟูตัวเองนะครับขึ้นมาให้มีความสุขความสมหวังให้ได้นะครับแล้วอะไรที่ยึดติดนะครับมากจนเกินไปจากไพ่สี่เหรียญเนี่ยหึงหวงมากเกินไปยึดติดมากเกินไปคาดหวังมากเกินไปมันคือบ่อนแห่งการทำลายกับความรักความสัมพันธ์ทั้งนั้นนะครับดังนั้นควรจะต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วค่อยๆรักตัวเองฟื้นฟูตัวเองแล้วคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือคุณอาจจะสามารถ move on ตัวเองได้เป็นที่สำเร็จก็ได้เช่นกันถ้าคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งพอเหมือนสเตนสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ